สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะไปลุยนะครับ สอบประมวลผล ในหัวข้อสอบโจมตีนะครับ มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง มาดูข้อมูลก่อนนะครับ ก็คือ เป็นพื้นที่ในอาคารนะครับ เป็นเกราะพิเศษนะครับ หรือเกราะสีฟ้านั่นเอง มีหุ่นเลือดลดทุกๆ1วินาทีนะครับ นั่นแปลว่า ไอหุ่นที่เราต้องฮิวอ่ะเราก็ต้องคอยฮิวเติมเรื่อยๆนะครับ ไม่งั้น ก็จะไม่ได้ debuff ใส่ศัตรูนะ สำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับ มันจะมีหุ่นอยู่ในด่านตัวหนึ่งในแต่ละ wave นะครับ เราต้องคอยฮิวให้เลือดมันเยอะขึ้นเพื่อเลือด เมื่อเลือดหุ่นยิ่งเยอะเนี่ย จะยิ่งทำให้ศัตรูโดน debuff เกราะนะครับโดนโจมตีแรงขึ้นนะ ก็จะทำให้เคลียร์ได้เร็วขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ มันบอกว่าถ้าเราเอา ตัวละครที่มี role ตามเนี้ยก็คือ supporter dealer tanker healer แล้วก็ technical support เนี่ย มาครบอย่างละ1ตัวขึ้นไปนะครับ จะทำให้ค่า cost ของเราทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้นก็คือ cost ในการใช้ skill มันจะเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไป ดูกัน เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยว่าดูทีม 1 ทีม 2 ทีม 3 เป็นยังไงนะครับเริ่มเข้าสอบกันเลยนะครับก็กดปุ่ม เดี๋ยวจะขออธิบายเรื่องทีมที่ต้องใช้นิดนึงนะครับ ก็ จะเห็นตรงไอ้สัญลักษณ์ตรงซ้ายบนของชื่อตัวละครนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะบ่งบอกว่าอยู่โรอะไรนะครับ ให้ดูให้ครบนะครับ ว่ามันต้องมีสัญลักษณ์ครบตามนี้นะครับ ก็คือโล่เป็นแทงเนาะ ถ้าเป็นเป้าเล็งก็คือ dealer นะครับ เป็น DPS นั่นเอง ถ้าเป็นตัว หัวใจ แล้วก็มีกางเขนเนี่ยแปลว่า healer นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น supporter ที่มันจะมีเหมือนกับลูกศรชี้ขึ้น แล้วก็ลูกเฟืองจะเป็น technical support นะครับ ต้องครบตามนี้นะครับ 1 2 3 4 5 5 row นะครับ ถึงจะได้ buff เพิ่ม cost เร่ง cost ในการเล่นนะ ทีมที่ใช้หลักๆก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ตัวแท้งคือแต่ละ role เนี่ยตัวอะไรก็ได้เลย ส่วนตัวที่ทำ damage หลักตัว DPS หลักก็ต้องเป็น สีฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องมีตัว heal นะครับ แน่นอนว่าห้ามขาดตัว heal เด็ดขาดนะครับ ทีมแรกเริ่มเลย หลักๆก็มีแค่ตัว heal ที่ต้องมี ถ้าคุณไม่มีตัวละครแบบ เพียงพอก็คือแบบอาจจะขาด role นู้น role นี้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังสามารถลงได้นะ แต่แค่ว่ามัน cost มันจะช้า ซึ่งการที่ cost ช้าก็จะมีผลในการทำแต้มแค่นั้นเองนะครับ
はいはい、行きますよ。
แล้วเราก็เล่นลุยปกติเหมือนลุยด่านปกติเลยนะ
あなたの狙いは
เก็บฮิวไว้ก่อน เนี่ยเอาไปฮิวเสานู้นนะครับ ขอ buff สักหน่อย พิเศษอยู่นี่
リンクします。
เมื่อกี้อิโรฮะเก็บเรียบไปแล้ว โคฮารุก็จะฮิวช้าหน่อยนะครับถ้าเกิดใช้โคฮารุกัน อันนี้
仕方ないですね。
เรียกใหม่ต่อจะหมดก่อน เนี่ยเสาสุดท้ายจะเริ่มแบบว่าไอ้นี่แหละ
エンカウントリンクします。
ฮิวได้น้อยลง
1000万級の激辛ですわ。
เรียบร้อยครับ ไหนมาดูแต้มกันหน่อย แล้วก็จะดู damage นิดหนึ่ง ก็ ไม่แย่
立ててよかった。
อิโรฮานำมาเลยนะฮะ <laughs> damage ก็เน้นไปที่โจมตีฟ้าที่สามารถโจมตีหมู่ได้นะครับ ทีนี้มาดูทีมที่2นะครับ แต่ก็ยากอีกเพราะว่าโจมตีฟ้าที่เป็น damage หมู่ก็มีน้อย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตัว limited ด้วย ก็เข้าใจว่าหลายๆคนน่าจะ ติดตรงนี้กันนะครับ ก็เอาเท่าที่ไหวแหละ อาจจะไม่ต้องลงระดับ4นะครับ เนี่ยทีม2ผมก็ตามนี้นะครับ Technical Support ใช้ฮิฟูมิชุดว่ายน้ำนะฮะแล้วก็ damage หลักจะเป็นคารินบันนี่เกิล ซึ่งคารินบันนี่เกิลใช้ cost สูงมาก ผมก็จะขอยืมเพื่อนนะครับ เป็นอุยมาช่วยลด cost แล้วก็ มีทำ damage คงที่ตัวหนึ่งแล้วกันฮิซูนะนะครับอันนี้ก็ชุดว่ายน้ำซึ่งอย่างที่บอกว่าไม่ได้จำเป็นว่าต้องเอาตามผมนะครับ เอา damage ฟ้าตัวไหนมาก็ได้นะถึงก็ลง heal ก่อน
計算は完璧。
ฮิว
具合の
ลงไปก่อนเลยนะครับ
合理と理性の
ผมลืมตั้งไอ้นี่แน่เลยนะ ขออนุญาตเริ่มใหม่ผมลืมตั้ง skill เริ่มต้นใช่ไหมอุยไม่ได้ตั้งไว้ที่จริงต้องตั้งอุยเป็น skill เริ่มต้นนะ เมื่อกี้วนมาหาไม่เจอนะครับ
計算は完璧。
อ่ะนี่โอเคอย่างนี้โอเคละ
具合の悪い方から順番に。
กดก่อนเลย
先生の頼みでなかったら。
เคลียร์ตรงนี้ก่อน
まだ終わらないわよ。
นั่นแหละเป่าปาบ
私の計算は完璧よ。期間限定。
ฮิว
大事に使ってくださいね。
ก็วีวนไปเลยก็ได้นะครับ
まったく。
ต้องซีเรียส
まだ終わらないわよ。痛いの痛いの。飛んでけ。具合の悪い方から順番に。今回だけですよ。
นี้ ดึงให้เดินขึ้นไปหน่อย
こういう時こそメンタル管理。
ทีมนี้จะ
具合の悪い方から
รู้สึกจะช้าหน่อยนะ
順番に。今回だけですよ。
ฮิว
具合の悪い方から
เป็นเสาสุดท้ายแล้วก็ฮิวได้เบาด้วย
はあ、まったく。
เฮ้ยอยากได้
勝利
เกียร์นั่นแหละที่ต้องการ เป่าป้าบ
まだ終わらないわよ。
ไป นั่นแหละเปรียไป ได้กี่แต้มครับ จะถึง 80,000 ไหม
どうでしょう、主殿。
โอเคปริมอีกแล้วนะครับ 79,000 damage แน่นอนคารินนำโด ต่อมาทีมที่3นะครับ เอ้ย3สิกด4ทำไมล่ะ heal เป็นอาฮานาเอะนะครับ support เป็นชินฮัตสึ ก็ damage เอามา2ตัว Technical Support อันนี้ใครที่ เล่นทันนะครับกิจกรรมแจกฟรีมาแล้วอายาเนะก็รู้สึกว่ามีโอกาสได้ใช้อยู่นะโจมตีฟ้านะครับเป็นโจมตีเหลืองขอโทษครับ โจมตีเหลืองนะครับแต่ผมอัพมาไม่เต็มนะ ไป อัพมาแค่พอให้ทำ damage ได้บ้างนะครับ ตอนแรกใช้เลเวล1แล้วแต้มก็น้อยเกิน แต่มันก็ได้อะนะแต่มันก็นั่นแหละคือมันรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปนะ
投薬を始めます。少し効きすぎたかも。私もちょうどいいもの持ってたんだ。
ยิง
イマジンオーバーロード
นั่นแหละเก็บไป
リリース。お任せください。
วน skill
これで痛みがなくなるはず。
heal ขึ้นไปหน่อย นั่นแหละ
私もちょうどいいもの持ってたんだ。全力でいきます。
เปลี่ยไปนะครับ
仕方ありませんね。お待たせしました。
เรียก ขอเรียก เฮลิคอปเตอร์หน่อยแล้วกัน
問題
มันจะได้วน skill นะครับ
進撃してください。
ก็นี่ heal
これで痛みがなくなるはず。
เดิม
じゃーん、攻撃します。ちゃんの特製花火。全力でいきます。
บัฟเอาบัฟสิ
仕方ありませんね。
ลากมาผิด skill เฉยเลย
ありがとう。治療を開始します。
私ちょうどいいもの持ってたんだ。光を進撃してください。 Energy overload。
ก็เคลียร์ไปนะครับ
リリース。
อันนี้ทำไมรู้สึกอันนี้จะเร็วกว่าทีมที่แล้วหรือเปล่า
勇気、それは最高の魔法です。
อ้าวไม่ว่ะ แต้มต่ำกว่านะครับ มุสกิก็ทำ damage หลักไปนะอาริสึลองลงมา มาดูแต้มสุดท้ายกันนะครับว่าได้เท่าไหร่ 238,000 ก็โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับเอามาแชร์กันว่า เล่นยังไงนะครับ ในสอบประมวลผลครั้งนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ